เดือดเกินงาม แถลงข่าวโลเปซ สตีเวนสัน หลุดโฟกัส ก่อนดวลเดือด MSG เสาร์นี้ ศึกมวยโลกที่แฟนกำปั้นทั่วโลกจับตา ระหว่าง Teofimo Lopez Jnr กับทาง Shakur Stevenson ที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทหรือจูเนียร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ในค่ำคืนวันเสาร์นี้ที่ Madison Square Garden รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ควรจะเป็นเวทีโชว์ความเป็นมืออาชีพของสองยอดมวยฝีมือระดับแนวหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีกลับกลายเป็นคนละเรื่อง แทนที่จะเป็นการปะทะคารมเชิงมวย แต่งานแถลงข่าวกลับหลุดโฟกัสกลายเป็นฉากวุ่นวาย เต็มไปด้วยคำพูดหยาบคาย เสียงเอฟเฟกต์และพฤติกรรมที่ยากจะเรียกว่าเหมาะสมกับเวทีมวยระดับโลก Teofimo Lopez ใช้ไมโครโฟน พูดแทรกไม่หยุดพร้อมเสียงเอฟเฟกต์และมุกซ้ำๆในเชิงยั่วยุที่แทบไม่เกี่ยวกับมวย โดยเฉพาะประโยคที่เขาพูดซ้ำหลายครั้งว่า มันจะเหมือนเอาเท้ายัดปากแก ด้าน Shakur Stevenson ตอบโต้ด้วยวาจาดุดันใช้ถ้อยคำรุนแรงหลายครั้ง และถึงขั้นลุกจากที่นั่งเหมือนจะเดินเข้าหาโลเปซก่อนที่เหตุการณ์จะถูกสกัดไว้ได้หนึ่งช็อตที่พูดถึงมากที่สุดคือการที่สตีเวนสันหยิบขวดสุราขึ้นมาเป็นของขวัญให้พ่อและเทรนเนอร์ของโลเปซซึ่งไม่ได้มาร่วมงาน และเคยถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมในอดีต สิ่งที่ยิ่งทำให้งานแถลงข่าวย้อนแย้ง คือไม่นานหลังจากการปะทะคารม สตีเวนสันถูกถามถึงโครงการพาเด็กด้อยโอกาสกว่า สามร้อย คน จากรัฐนิวเจอร์ซีย์มาชมในไฟต์นี้ มันมีความหมายกับผมมาก เด็กๆจะได้เห็นว่าคนที่มาจากจุดเดียวกันกับพวกเขาสามารถไปถึงฝันได้ สตีเวนสันกล่าว ภาพของนักมวยที่เพิ่งใช้คำหยาบบนเวที ก่อนจะพูดถึงการเป็นแบบอย่างให้เยาวชน กลายเป็นคำถามสำคัญถึงความเหมาะสมของพฤติกรรม ในฐานะซูเปอร์สตาร์มวยโลก เอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ชื่อดังพยายามเรียกสติทุกฝ่ายพร้อมย้ำว่านี่คือไฟต์ระดับประวัติศาสตร์ ทั้งสองคนเลือกเส้นทางที่ยากเพื่อไล่ล่าความยิ่งใหญ่ ในสนามที่เคยมีอาลี ซูกาเล โรบินสัน ล็อกกี้มาเชโนชกมาแล้ว เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าว อย่างน้อยประเด็นเดียวที่เห็นตรงกันคือโลเปซและสตีเวนสันไม่ใช่นักมวยธรรมดา แต่คำถามคือสิ่งที่พวกเขาแสดงบนเวทีแถลงข่าวนั้นจำเป็นต่อไฟต์นี้จริงหรือไม่ Teofimo Lopez เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้ง ยังคงถูกจดจำจากชัยชนะเหนือทาง วาซิโลมาเชนโก เมื่อ ห้า ปีก่อน แม้ฟอร์มหลังจากนั้นจะยังไม่นิ่ง แต่ชัยชนะเหนือทางอาโนบาโบซาจูเนียร์เมื่อปีที่แล้วถือเป็นสัญญาณที่ดี หากเขาชนะสตีเวนสันได้ จะเป็นการย้ำสถานะตัวเองอีกครั้ง ทางฝั่ง Shakur Stevenson เจ้าของสถิติไร้พ่าย ชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก สิบเอ็ด ครั้ง กำลังลุ้นแชมป์โลกในรุ่นที่ สี่ แต่ยังขาดชัยชนะระดับไฟต์นิยามอาชีพ การล้มโลเปซลงได้จะเป็นหมุดหมายสำคัญที่สุดในเส้นทางของเขา สตีเวนสันยืนยันว่าเรื่องนอกเวทีไม่มีผลกับการชก มันคือธุรกิจ ผมโฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์คืนวันเสาร์เขาจะได้รู้เอง ขณะที่โลเปซหลุดประโยคที่ดูมีสติที่สุดในงานออกมา ขอให้มันเป็นวันเสาร์สักที สุดท้ายวัดกันบนเวทีเท่านั้น งานแถลงข่าวอาจน่าผิดหวัง แต่คำตอบทั้งหมดจะอยู่บนสังเวียน ในคืนวันเสาร์นี้ที่ Madison Square Garden ถึงเวลาให้หมัดแทนคำพูดนั่นเอง
เอาละครับ ช่วงท้ายใครที่ต้องการกางเกงมวยไทยแท้ พร้อมส่งจากไทย เอาไว้ใส่ซ้อมมวยไทย ใส่ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาได้หมด เป็นของที่ระลึกก็ได้ เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบาย ระบายอากาศดี มียางยืดที่เอว มีทั้งขนาดผู้ใหญ่และเด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สนใจกางเกงมวย จิ้มแท็กสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ